ผมอยู่ที่ Wat:Sawan Niwet ในจังหวัดแพร่ครับวันนี้พามาชมถ้ำพญานาคในถ้ำก็จะมีรูปปั้นพญานาคต่างๆครับรวมถึงรูปพระเกจิอาจารย์และพระพุทธรูปครับไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับเรายังสามารถเดินเข้าไปลึกได้มากกว่านี้อีกนะครับไปกันเลยครับเดินเข้าไปก็ก้มๆหัวหน่อยนะครับระวังจะชนหินครับด้านในก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมปู่โสมเฝ้าทรัพย์ปู่พญานาคศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาองค์พระพิฆเนศแล้วยังมีให้เราเดินต่อไปได้อีกครับก็คือองค์พระประธานนาคปกครับซึ่งขอบอกว่าตรงนี้สงบมากๆครับก็จะมีเสียงน้ำที่ไหลออกมาจากองค์พญานาคที่อยู่ในบ่อน้ำตรงนี้นะครับซึ่งมองดูพระประธานตรงนี้แล้วสง่างามมากจริงๆครับผมว่าเป็นงานที่วิจิตรศิลป์มากเลยครับผ่านตรงนี้ไปใกล้ทางออกแล้วครับเจอรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ครับรูปปั้นพญานาคในซอกหินครับสุดทางแล้วด้านนอกก็จะเป็นน้ำตกนะครับพระพุทธรูปและก็เหล่าทวยเทพครับต่ออีกนิดพระประธานสวยมากๆครับ